สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกินเที่ยวสไตล์บีบอยครับ วันนี้ ก็จะพาไป เที่ยวชมที่วัดผาซ่อนแก้วครับ อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เป็นทางผ่านกลับบ้านพอดีครับ ก็ ไปชมกันเลยครับบรรยากาศทางขึ้นสวยงามครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำช่องต่อไปด้วยนะครับ ผมครับมาชมกันเลยครับ ครับเราไปชม บรรยากาศทางขึ้นเขากันเลยครับ สวยงามเลยครับ ก็ถนนกว้างขวางดีครับ ทางขึ้นไปในวัดครับ ก็เห็นอยู่ไกลๆครับ พระธาตุครับ สวยงามเลยครับ เห็นภูเขา เขียวขจีครับ ครับขึ้นไปแล้วครับ ก็ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ นี่ครับ ขึ้นไปเรื่อยเลยครับ ก็เห็นป้ายขึ้นมาแล้วครับ จุดชมวิวครับ เห็นป้ายพระธาตุอยู่ไกลๆเลยครับ ถนนกว้างขวางครับ นี่ครับโอ้มีรถจอดเยอะแยะเลยครับ คน ก็ต่างมากันคับคั่งเลยครับ คน มาหลายที่หลายทางเลยครับ ครับเห็นพุทธรูปอยู่ไกลๆครับ สวยงามเลยครับ นี่ครับก็มีร้านค้า มีที่จอดรถครับ ให้ลงไปเลือก ดูซื้อหากันมากมายครับ ครับก็ลงจอดหาที่จอดรถแล้วก็เดินไปดูกันเลยนะครับ ก็เดินไปครับ เดินไปตามทางข้างทางก็จะมี จุดบริการขายเสื้อผ้าเครื่องประดับ ของฝากต่างๆครับ ของกินของใช้มากมายเลยครับ สินค้าโอทงโอท็อปก็มีครับให้เลือกซื้อหาดูกันได้เลยครับ นี่ครับ สวยงามเลยครับ นี่ครับก็เดินมาใกล้ถึง พระพุทธรูปแล้วครับ ก็เหลืออีกไม่กี่เมตรแล้วครับ เดินลงมาครับนี่ครับ สองข้างทาง ประดับต่างๆไว้เยอะเลยครับ นี่ครับถ่ายรูปเซลฟี่เล็กน้อยครับ นี่ครับก็ บรรยากาศ ปลายพระธาตุครับ สวยงามครับ ท้องฟ้าแจ่มใสครับ มี ตกแต่ง ตัดกิ่งไม้ตกแต่งสวยงามเลยครับ นี่ครับ มีรูปปั้นมี ยักษ์มี สิ่งต่างๆให้ดูเลยครับ เชิญแวะมาดูได้เลยครับ ที่พระธาตุผาซ่อนแก้วครับอำเภอ เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เส้นทางผ่านนะครับ อยู่ เยื้องๆถนนครับ ทางซ้ายมือครับ นี่ครับ ก้อนหินมี กำแพงรั้วประดับ <coughs> ทรงสวยงามเลยครับ นี่ครับ ด้านหลังพุทธรูปครับ หลังพระธาตุ เดินชมไปเรื่อยๆครับ อ้อมไปข้างหลังก็มีที่ให้ชมมากมายครับ ครับ ทางเดินยาวมากเลยครับ แล้วก็เดินอ้อมไป ถ่ายรูปไปครับ เก็บภาพ เก็บบรรยากาศ เก็บวิดีโอไว้ครับ ที่ระลึกครับ ครั้งหนึ่งได้เคยมาเที่ยวครับ มากราบไหว้สักการะบูชา ขอพรครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดลบันดาลให้สำเร็จ สิ่งต่างๆ ตามที่คาดหวังไว้ครับ ครับ ทางภูเขาชมวิวก็สวยงามครับ ท้องฟ้าก็ครึ้มเป็นบางจุดครับ นะครับ มองรอบๆภูเขาสวยงามเลยครับ คนใด <coughs> ใครผ่านมาแวะชมดูได้เลยครับ ครับ จากเดินดูเสร็จก็มาหาอะไรกินกันครับ กาแฟ ชาเขียว โกโก้ ก็มีให้บริการได้ดื่มกันเลยครับ นี่ครับ จุดชมวิวภูเขาสวยงาม เขียวขจีเลยครับ ครับ มีรถสองแถวให้บริการด้วยครับ ครับ มองไปข้างนอก ครับ ก็เก็บบรรยากาศได้เยอะเลยครับ เก็บภาพเก็บวิดีโอสวยๆงามๆไว้ครับ นี่ครับ ถ่ายไปโดยรอบ ยิ่งถ้าเป็นหน้าหนาวก็จะสวยงามกว่านี้ครับ นี่ก็อากาศร้อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กันนะครับ มาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ